บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ครับ อ่าสำหรับถึงนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองนะครับวันนี้วิชาฟิกนะนักเรียนนะก่อนเรียนครับยกมือขอดุอาครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมร็อบบิซิดนีอิลมันวะรซุกนีฟะฮมันโอ้อัลลอฮ์โปรดเพิ่มพูนความรู้และประทานความเข้าใจให้แก่ฉันด้วยเถิดอ่าวันนี้อ่าเป็นการทบทวนในเรื่องของอักซามุลมาอีหรือประเภทของน้ำนักเรียนนะหลังจากอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการเก็บคะแนนของบทนี้แล้วนักเรียนครับนะ มาดูก่อนสรุปเรื่องของน้ำสะอาดครับนะน้ำนั้นมันมีอยู่สี่ชนิดนะครับชนิดที่หนึ่งก็คือน้ำที่ตัวมันเองสะอาดสามารถทำความสะอาดสิ่งอื่นได้เราเรียกมันว่าน้ำมุตลักแปลที่เราเคยแปลง่ายๆก็คือน้ำที่เราสามารถกินก็ได้ครับเอามาอาบน้ำละหมาดก็ได้กินก็ได้เอามาล้างนายิสก็ได้เราจะเรียกมันว่าน้ำมุตลักน้ำมุตลักนั้นมีอยู่เจ็ดประเภท หนึ่ง น้ำฝนน้ำค้าง นะน้ำฝนน้ำค้างอยู่ในประเภทของน้ำมุตลักถ้ามันไม่ปนกับสิ่งอื่นครับนะเราจะถือว่ามันสะอาดสามารถทำความสะอาดสิ่งอื่นได้สอง น้ำทะเลนะน้ำทะเลเนี่ยถ้าเราไปทะเลครับเราเอาน้ำทะเลอาบน้ำละหมาดได้ไหมอาบน้ำละหมาดได้เพราะถือว่าเป็นน้ำสะอาด สามน้ำแม่ น้ำนะแม่น้ำลำคลองทั้งหลายน้ำจืดทั้งหลายที่เราเห็นนะครับนี่ก็คือส่วนหนึ่งของน้ำสะอาด สี่ น้ำ บ่อ นะน้ำบ่อห้าน้ำหิมะน้ำแข็ง หกน้ำลูกเห็บ เจ็ดน้ำตาน้ำนะหรือน้ำบาดาล นะครับทั้งเจ็ดชนิดเจ็ดประเภทนี้นะครับก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของน้ำมุตลักโดยมีคุณสมบัติคือตัวมันเองสะอาดสามารถทำความสะอาดสิ่งอื่นได้นะอันนี้คือชนิดที่หนึ่งนะแต่เมื่อน้ำมุตลักครับมันไปปะปนกับสิ่งอื่นนะมันก็จะเปลี่ยนสภาพไปเป็นน้ำอีกสามชนิดนะ ที่สองครับน้ำมุตลักบวกความร้อนของแสงแดด เท่ากับน้ำมูชัมมัดนะแน่นอนแสงแดดก็มาจากแสงอาทิตย์ครับนะเมื่อเราเอาน้ำมุตลักเนี่ยเช่นน้ำในก๊อกที่มาจากน้ำแม่น้ำเนี่ยมาใส่ในกระป๋องเหล็กนะครับนะตั้งไว้กลางแดดนะน้ำเนี่ยก็จะมีลักษณะของความร้อนครับตัวมันเองสะอาดสามารถทำความสะอาดสิ่งอื่นได้แต่การใช้น้ำชนิดนี้ศาสนาถือว่ามักกะโรมักกะโรปะ อ่าเป็นฮุกกลมหนึ่งนะฮุกกลมชะรีแปลว่าน่าเกลียดแปลว่าตำหนิเนื่องจากอาจจะก่อให้เกิดโรคด่างโดยมีเงื่อนไขว่าน้ำนั้นจะร้อนเพราะแดดเผาและอยู่ในภาชนะที่มันเกิดสนิมกระป๋องเหล็กอย่างที่คุณครูบอกไปตั้งอยู่กลางแดดแน่นอนครับน้ำถูกแดดเผาก็ร้อนอยู่แล้วครับ เหล็กเมื่ออยู่กลางแดดก็ยิ่งนำความร้อนไปสู่น้ำมากเท่านั้นการใช้น้ำที่ร้อนมากๆแบบนี้ครับนะอาจจะก่อให้เกิดอันตรายต่อร่างกายเพราะฉะนั้นศาสนาจะถือว่าฮุกกลมของน้ำมุชัมมัดถ้าจะ เอาไปล้างในยิสได้ไหมล้างได้แต่ถ้าเอามาใช้กับร่างกายเนี่ยเราถือว่ามักกะโรครับน่าเกลียดในการที่จะใช้มันนะ สามครับน้ำมุตลักนะเจ็ดประเภทเมื่อกี้เนี่ยครับบวกกับสิ่งที่สะอาดเอาเอาอะไรบวกอะไรดีน้ำมุตลักหนึ่งแก้วนะบวก อ่ะโอวัลตินแล้วกันอ่ะไมโลแล้วกันครับเขียนง่ายหน่อยมาบวกไมโลไมโลซองที่เรากินนะครับใส่เข้าไปเราถามว่าอย่างเงี้ยกินได้ไหมครับ กินได้ผสมกันแล้วกินได้แต่เราเอามาล้างในยิสได้ไหมไม่ได้ถึงแม้มันจะสะอาดตัวมันเองสะอาดแต่มันไม่สามารถทำความสะอาดสิ่งอื่นได้เนื่องจากมันนั้น ปะปนกับสิ่งสะอาดหรือ น้ำนั้นมันนะ ถูกใช้ไปแล้วนะครับเราจะเรียกน้ำนี้ว่าน้ำมุสตะมัน นะอันต่อไปครับ น้ำมุตนัสจิตน้ำที่ปนเปื้อนนะยิสจริงๆจะต้องเขียนว่าน้ำ นะ บวก บวกนะยิส อ่ะ เท่ากับ น้ำมุตนัสยิสอ่ะจริงๆมันเป็นลักษณะแบบนี้ครับทีนี้ว่าการที่นายิสตกลงไปมันจะมีลักษณะของน้ำน้อยและน้ำมากนะถ้าน้ำน้อยกว่าสองร้อยสิบหกลิตรหรือสองกุละของเรานะครับน้ำน้อยเช่นน้ำหนึ่งแก้วเนี่ยครับมีนายิสตกลงไปในแก้วนะน้ำนั้นจะกลายเป็นน้ำมุตนัส ยิสถึงแม้จะมีสภาพที่ใสไม่มีสีไม่มีกลิ่นก็ตามแต่มันเป็นนายิสเนื่องจากมีการปะปนของนายิสและเนื่องจากน้ำมันน้อยนะแต่ถ้าจับสำหรับน้ำมากครับมากกว่าสองร้อยสิบหกลิตรมีนายิสตกลงไปนะมันจะกลายเป็นน้ำมุตนัสยิสก็เมื่อมันเปลี่ยนสภาพมีสีดำมีกลิ่นเหม็นแต่ถ้ามันหล่นลงไปปั๊บเนี่ยน้ำก็ยังอยู่ในสภาพเดิมเลยนะนายิสตกลงไปปั๊บเนี่ยน้ำบ่อหนึ่งนายิสตกลงไปขี้จิ้งจกตกไปในบ่อน้ำครับบ่อน้ำที่ใหญ่ๆเนี่ย น้ำก็ไม่ได้เปลี่ยนสภาพไม่ได้มีสีดำไม่ได้มีกลิ่นเหม็นน้ำนั้นก็จะไม่ใช่มุตนัจจิตมันจะเป็นมุตนัจจิตก็ต่อเมื่อมันเปลี่ยนสภาพนะน้ำมุตนัจจิตคือน้ำที่ตัวมันเองสกปรกไม่สามารถทำความสะอาดสิ่งอื่นได้นะจากประเภทของน้ำทั้งสี่ ประเภทนี้ครับนะทำให้เราเนี่ยจำเป็นจะต้องรู้นะอย่างเช่นน้ำมุตนัจจิตเนี่ยครับถ้าเกิดเสื้อเราเนี่ยมันเปื้อนในยิสนักเรียนนักเรียนเอาไปใส่ไว้ในกะละมังเราเอาน้ำใส่ลงไปครับน้ำที่มันน้อยไปเปื้อนกับในยิสมันก็จะกลายเป็นน้ำมุตนัจจิตเช่นกันนะตรงนี้คุณครูอยากให้นักเรียนเข้าใจนะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ครับ